คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า นะครับ อยู่ในส่วนของเกมยิงปลานะครับ และเข้ามาที่ค่ายเกม spadegaming ครับ เข้ามาก็จะเจอ Fishing War ครับ หรือประมงศึกครับ มีตัวช่วยหลากหลายมากมายครับ วันนี้จะไปดูกันนะครับ ว่าจะมีทีเด็ดอะไรให้ชมกันนะครับ ผมจะไปที่ห้องจูเนียร์ด้วยงบ หนึ่งพัน บาทครับ ฝากกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปนะครับ ผมขอเริ่มที่ ห้า บาทก่อนเลยนะ ขอ ห้า บาทก่อนครับ ไปครับ อ๋อ ตัวนี้ขบวนเนาะ อ่า ขอเริ่มที่ ห้า บาทครับ
โอ้ไม่นะ
อ่าขอเริ่มที่ ห้า บาทครับ งบผม หนึ่งพัน บาทนะ เอาทำไมอ่ะ ไม่เอาสิ ผมต้องไม่เอาแบบนี้ เออ อ่า ไปครับ เนี่ยครับ เวลาตัวเล็งของเราถ้าไปโดน ไปโดนอะไรสักอย่างนะ ไปโดนที่ปืนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนโหมดไปครับในการยิงนะ ต้องระวังกันนิดนึงนะ ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจมันก็จะ
โอ้ไม่นะ
เสียลมณ์นะมันก็จะเสียลมครับ ตอนนี้งบผมก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้า บาทนะครับ ไปต่อครับ ผมจะไปที่ เจ็ด บาทครับ เจ็ด บาทไปเลยครับ
เจ้า
อ่า เจ็ด บาทครับ ได้ผลครับ เจ็ด บาทมาครับ จะได้เท่าไหร่ พอไหม เออ ตัวเล็กๆมาเยอะ ตายทั้งหมด นี่ ขอบคุณครับ หกร้อยสามสิบ บาทครับ กบมาเหรอ โอ้ย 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 โอ้ยครับ โอ้ย โอ้ย ปืนฟรีด้วยครับ ปืนฟรีด้วยนะ ขอปืนฟรีด้วยครับ ขอปืนฟรีมาครับ
โอ้ไม่นะ
ปืนฟรีด้วยครับ ปืนฟรีมา ไปเลยครับ ปืนฟรีมาได้เท่าไหร่ ร้อยเก้า ร้อยสิบเก้าบาทนะ ไปต่อครับ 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 ไปต่อ ไปที่กบครับ กบว่าไงครับ โอ้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ บวกของเรานะ ทีเด็ดไปแล้วครับ กบหนึ่งตัว สองพันกว่านะครับ ขอหาอีกนิดนึงครับ เนี่ยครับ จะหยุดก็หยุดได้นะ สามพันสี่ร้อยสามสิบสี่ บาท สามสี่สามสี่ เลขสวยๆนะครับ หยุดได้นะครับ อ่ะ จดเข้าไปอีก กดเข้าไปอีก ตุ้ม รถเล็กไปเยอะ รออะไรเรา เออ อ่า จัดไปอีก สามร้อยห้าสิบ ครับ บวกไปอีกหน่อยนะ นะครับ ไปครับ ไปที่ ไปทางไหนดีครับ มาแล้วครับ วงล้อ ผมอยากได้วงล้อ มาดูสักทีครับ วงล้อ อยากได้วงล้อได้วงล้อวงเรียกวงล้อวงล้อก็มาครับที่เจ็ดบาทนะ ลูกศรอีกที โอ้โหโอเคครับวันนี้ยอดผมทะลุ ทะลวงทลายไปแล้ว สามพันหกร้อย บาทนะ ผมอยากได้ถึงสักเอ้า
โปรดปล่อยความพิโรธของเจ้า
ของใคร นี่มาอีกเจ็ดสิบครับเจ็ดสิบกระสุนฟรีนะ ไปครับ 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 ไปครับจะได้บ้างไหมได้บ้างไหมนะสี่ร้อยเก้าสิบครับอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียวถึงยัง โอ้ยไม่ถึงถึงยัง ถึงยัง ถึงไหมไปถึงครับ ถึงไหม ไม่ถึงครับ ไม่ถึงครับถึงไหม ถึงไหมโอ้โห
อายุเตอร์โปรดปล่อยความพิโรธของเจ้า
เอ้าได้อะไรกัน มาอีกแล้วครับสี่สิบกระสุนนะ มาอีกแล้วสี่สิบกระสุนนี่จะทำได้ไหมนะคอยดูนะ เปลี่ยนโหมดไปอีกแล้วครับ คอยดูครับสี่สิบกระสุน จะจะได้เท่าไหร่นะ สี่สิบกระสุนได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับ โอ้โหก็ยังไม่ถึงนะ โอเคครับคงคงจะไม่มาแล้วตอนนี้มันก็ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาทหยุดได้ครับ ตบมือให้ครับวันนี้มีทีเด็ดให้ดูโหถูกใจมากเลยกบระเบิดครับ สองพัน กว่าบาทวันนี้กดถูกใจกด subscribe ให้กันแล้วก็อย่าลืมครับตามไปดูครับคลิปเด็ดๆกันต่อไปนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ